ก็คัดเลือกมาจากระดับหลายชั้นเช่นกันลำดับที่หนึ่งเด็กหญิงนันนภัสลงทุนป หนึ่งทับหนึ่ง เด็กหญิงกันกนิษฐ์ปันสิริป หนึ่งทับสอง เด็กหญิงภัควรันกองดวงป หนึ่งทับสาม เด็กหญิงโนราปันเตือนป หนึ่งทับสี่ เด็กหญิงชนิดาตระกูลอุ่นใจป หนึ่งทับห้า เด็กหญิงทิติการเลาหมู่ป สองทับหนึ่ง เด็กหญิงธนชาเกตศรีป สองทับสอง เด็กหญิงวรอนงประกาศตะโกมลป สองทับสาม เด็กหญิงพิมพิสานาคสุขป สองทับสี่ เด็กหญิงพิชาพรการสนุกป สองทับห้า เด็กหญิงสิรินทราตระกูลสวภาพป สามทับหนึ่ง เด็กหญิงปัทมพรลือชัยป สามทับสอง เด็กหญิงธัญลักษณ์เสมอกันป สามทับสาม เด็กหญิงจีรภาเก่งท้วนป สามทับสี่ เด็กหญิงชุติมนต์อุ่นศรีเพ็งป สามทับห้า เด็กชายธนวัฒน์จันทิพย์ป สี่ทับหนึ่ง เด็กหญิงเนธิชาชัยศรีป สี่ทับสอง เด็กหญิงฉันทพิชยาสงงามป สี่ทับสาม เด็กหญิงอรวีนาคสำริดป สี่ทับสี่ เด็กหญิงนิชารีสุวรรณชมพูป ห้าทับหนึ่ง เด็กชายณัฐการพรหมจันตาป ห้าทับสอง เด็กหญิงชนิสลาวิจัยบุญป ห้าทับสาม เด็กหญิงพลอยชมพูสารางามป ห้าทับสี่ เด็กชายเฉลิมวุฒิดวงสมบัติป หกทับหนึ่ง เด็กหญิงขันวราคำบวนป หกทับสอง เด็กหญิงสายทานบุญวันป หกทับสาม และเด็กหญิงพัชรธรจาคะมณีป หกทับสี่